สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนซื้อเกมใน Steam ด้วยบัตรเติมเงิน AIS นะครับ ขั้นแรกครับเข้าไปที่เว็บ MOL นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ต่อไปก็ใครที่มีบัญชีแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้ สมัครก็ ตอบคำถามอะไรไปตามที่เขาให้ใส่นะครับ สมัครเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบ โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะหน้าตาอย่างเงี้ยครับเวลาล็อกอินเสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ คลิกตรงบัตรเงินสด AIS นะครับ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาครับเลื่อนลงมาเอง นี่ครับ เลือกตรงนี้บัตรเติมเงินวันทุคอครับ โอเคครับ ตรงนี้เราก็ใส่รหัสอะไรนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ รหัส บัตรเติมเงินนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ตามที่มันให้ใส่ไปนะครับ ข้างๆนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นว่าได้เติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะขึ้น MOL point อยู่ช่องนี้ครับ จากนั้นก็กดที่ Home ครับ แล้วก็เนี่ยครับ แถวๆกลางจอเนี่ยเลือกตรงบัตรเงินสดนะครับ ก็จะมี ก็คลิกไปที่ Steam ครับ ครับเมื่อขึ้นหน้าอย่างนี้ครับ ก็จะมี Steam Wallet ให้เลือกซื้ออยู่หลายราคา Steam Wallet 75 บาทก็ 950 MOL Point 250 บาทก็ 3,150 Point 250 ก็ 9,450 Point ก็ตามราคามานะครับ จะมีค่าบริการ ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะซื้อผมมีอยู่ 2,000 กว่า point ก็ เอา 75 บาทไป อันนี้ก็ให้ใส่รหัสที่เราล็อกอินเข้ามานะครับ รหัสที่ล็อกอินใส่เว็บนะครับ โอเค ตกลงครับ แล้วก็กดสั่งซื้อสินค้า โอเคครับ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็จะแสดงยอด MOL point คงเหลือนะครับ และที่เราต้องการก็คือนี่ครับ ตรงกลางนี้ครับ ก็ copy มา แล้วเข้ามาใน Steam ของเราครับ แล้วก็กดที่จำนวนนี้เพื่อเพิ่มเงิน คงจะเข้าใจกันนะครับ แล้วก็มาคลิกตรง เนี่ย Add Steam Wallet แล้วก็ Redeem a Steam Wallet Code นะครับ ก็เอาโค้ดเมื่อกี้ใส่ลงไปครับ กรรม นี่ครับแล้วก็กด continue ครับ โอเคครับ นะครับ เงินใน Steam ก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเงินอยู่แล้วแบบ จะไป redeem ตรงไหนนะครับ ก็ สำหรับคนที่ไม่เคยเติมเลยนะครับ มันก็จะไม่มีเลขแบบนี้ขึ้นมาครับ ให้กดไปที่ชื่อของตัวเองครับ เลือก Account Detail ครับ นะครับ ก็จะเหมือนเมื่อกี้กด Add Steam Wallet แล้วก็ Redeem Steam Wallet เหมือนเมื่อกี้แล้วครับ ก็ใส่โค้ดลงไปครับ เฮ้ยตอนนี้ยังไม่พอครับ ก็ ยังเหลือพออยู่อีกหน่อย ก็ทำแบบเมื่อกี้ครับ นะครับ ก็วางไปแล้วก็เหมือนเดิมครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าจำนวนเงินของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะไปลองซื้อเกมให้ดูครับ ก็จะซื้อเกม Five Nights at Freddy's 4 นะครับ กด Add to Cart นะ แล้วก็ ซื้อให้ตัวเองครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ โอเคก็จะเห็นว่าจำนวนเงินของเราลดแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจให้มาดูตรงคลังครับ นี่ครับก็จะเห็นว่า เกมมาแล้วนะแบบอยู่ในคลังแล้วเงินอะไรเงี้ยฮะ นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
とある町の隅っこで、おっぱい大好きドラゴン笑ってた。嵐の日でもおっぱい押すと元気になれる。ドラゴンドラゴンおっぱいドラゴン、ポチッとポチッとズムズムいやたくさんおっぱい見たけれど、やっぱり大きいのが一番大好き。おっぱいドラゴン今日も押す。